<laughs> เอาเลยเอาเลยเริ่มเลยเริ่มเลย นี่นี่คือการชำแหละวงจร redstone ที่มีคนทำไว้เอ้ยมันจะรีบระเบิดไปไหนแล้ว <laughs> โอเคโอเคโอเค วางไปก่อนค่อยเปิดทีหลัง วางให้หมดวางให้หมด เอาเลยเอาเลยเริ่มเริ่มเริ่มวาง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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อีโน โอ้
อือหืออือหืออือหือ
โอ้ยตกตกตรงกลางนี่เลย
หมด
กระเด็นออกมาข้างนอกเลยอะ
เฟลอะ
กระเด็นออกมาข้างนอกเลยเมื่อกี้
จะรีบวางไปไหนวะ
งั้นแล้วก็บึ้ม
เอามีอ่ะรีบไปไหนวะเนี่ย
ไม่
กระเด็นออกมาข้างนอกเลยเมื่อกี้
ก็วาง ที เอ็น ที อ่ะแต่วาง ที เอ็น ที ไปปุ๊บมันระเบิดเลย
เฮ้ยมันติดกับวงจร redstone หรือเปล่า
ก็บอกแล้วให้ดู redstone torch ด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีนะ
ใคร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 โซนเมื่อกี้นี้
โอ้โหวางงี้เลยเหรอ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห เฮ้ย
โอ้
โจ๊กอ่ะ
อือโอ้ bedrock
ถึง bedrock เลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เวนล็อก
สนุกไหมเนี่ย
เฮ้ยขอสัม ขอสัมภาษณ์ให้คนใส่เชน รู้สึกว่าเป็นไงบ้างครับ
ร้อนร้อนร้อน
ดูก่อนรถบ้างไหมเนี่ย
คนใส่เชนร้อน
ไม่ไม่ลด
ร้อนแรง
ตี
ครับไม่ลดผมเปิด
ร้อนแรง
game mode อยู่ครับ โอ้ดัดดัดดัดขึ้นโดนแล้วเนี่ย ดัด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 
สนุก
ร้อนเหมือนกันครับ
โอ้
อยู่ที่กรุงแม่งมัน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  ดูดูดู
แต่ร้อนเยอะแบบเมื่อกี้นี่ไม่น่าตายนะ
ดู ดูดูพี่แกเหอะ
อดีตมือทีที
เมื่อก่อนแกเป็น demolition เลยไงวะ
วางจนเต็มจุดหมด
อัดโชเด
ใครเปิดเพลงอะไรวะ อ้าวแล้วตู้จะวางขังตัวเองทำไมวะเนี่ย อ้าวนี่ตัวขัง เฮ้ยจุดจุดนี้จุดเลย
โอ้ยเป็นเสาทีเอ็นทีเลยเหรอ
จุดเลยจุดเลยจุดเลย
เชี่ยโคตรแหลกอ่ะ
โอ้
อุ้ยน้ำไหล
พี่ ดูดิ
อะไร
ไม่ตายด้วย
อุ้ยไม่หมดไม่หมดอะ
ไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วยดูดิ
มีคนตายด้วย
เฮ้ยตาย
ได้
อุ้ย
ตายไอ้เนี้
ไงอ่ะ
เกมหมด
ยตายไอ้เนี้ยตาย
<laughs>
เอ้ยหยุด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 เปลี่ยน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 ไอ้เนี้ยตาย
เฮ้ยตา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 ย
ตายเอ้ยเอ้ยอันเนี้ยตายตายจริงโน้ ลูกไม่เอาไม่ตายไม่ตายตายครับ
อวิคอเซอร์โบอัพ
ย้ายกูไปเลย
เห็นมาก
ย้ายกูไปเดี๋ยวนี้นะ
เอาวางเองเลย
ทำไมต้องเป็นอาร์มี่คนเดียวด้วย
อวิคอเซอร์โบอัพเมื่อกี้
รู้สึกเหมือนจะเป็นอยู่คนเดียว
คุณจะวางเลย
ก็แอดมินอะแอดมินถอด game mode ตัว
เฮ้ยถอดถอดถอดทุกอย่าง
โอ้โห
อ๋อเอากลับมาแล้วดิยีเลื่อนรถอยู่
เครื่องโคตรแหลกอ่ะ
ของผมรู้สึกลื่นดีจัง
เพราะกดอัดด้วยไงไม่ใช่อะไร
เออจริง
ทำไรแมปตรงไงเนี่ย
เป็นทำลายหมายว่าทำลายไปเนี่ย
เฮ้ยทำแหละอาร์มี่โกเซอร์กันดีกว่า
เฮ้ย ทำไร ทำไรตู้โอ้โห ทำเป็นห้องเลยทำเป็นห้องทำเป็นห้อง
มีโปสเตอร์ด้วย
อ่ะพี่บิดตอนหน้าตอน
นี่
ขอพูด
อุ้ย
ขนาดปรับ bright แล้วนะ
อะไรสักหน่อย
หลุดแล้ว
โคตรมืดเลย
หลุดแล้ว
เราขอพูดว่า พากลับมาแล้ว
สนุกสนุก
เดี๋ยวจะพักกูว่าจะตาย
พอละพอละ